บางที เราไม่ได้ต้องการการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ต้องการจุดหมายที่ใครๆ ก็รู้จัก แค่ป่าเงียบๆ ลมที่พัดผ่านใบไม้ และเสียงน้ำที่ไหลไปเรื่อยๆ ธรรมชาติไม่เคยเร่งเรา ไม่เคยถามว่าเราเก่งแค่ไหน หรือประสบความสำเร็จหรือยัง ที่นี่เราไม่ต้องเป็นใครนอกจากตัวเราเอง ทุกก้าวที่เดิน ไม่ใช่เพื่อไปถึงให้เร็วที่สุด แต่เพื่อรู้สึกกับปัจจุบันให้มากที่สุด แสงแดดอ่อนๆ เงาของต้นไม้ และอากาศที่หายใจเข้าไปแล้วรู้สึกว่า ยังมีชีวิต บางที การพักผ่อนที่แท้จริง อาจไม่ใช่การหยุดทำงาน แต่คือการหยุดคิด และปล่อยให้ธรรมชาติทำหน้าที่ของมัน ถ้าวันไหนรู้สึกเหนื่อย ลองออกมาเดินช้าๆ ในที่ที่ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากเรา แล้วคุณจะรู้ว่า ความสงบไม่ต้องตามหา มันรอเราอยู่ตรงนี้เสมอ
เฮ้ยดวงไอ้เออมันเป็นวิดี